ห่างไกลจากหมู่บ้านริมน้ำโขงอันสงบเงียบ และความขัดแย้งที่กำลังคุกรุ่นอยู่ในนครบาดาล ที่ใจกลางป่าลึกอันมืดมิด และเต็มไปด้วยมนต์ขลังซ่อนเร้น กระท่อมเก่าซอมซ่อหลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ รายล้อมไปด้วยเครื่องรางของขลัง ผ้าแดงพันรอบต้นไม้ใหญ่ และซากสัตว์แห้งที่ถูกแขวนไว้เป็นเครื่องบูชา บรรยากาศรอบข้าง อบอวลไปด้วยกลิ่นคาวเลือด คละเคล้ากับกลิ่นควันธูปและสมุนไพรไหม้ ภายในกระท่อมนั้น หมอผีบุญทิ้ง ชายชราหน้าตาเหี่ยวย่น ผิวหนังหยาบกร้าน ดวงตาเล็กเรียว ทอประกายความโลภและความอำมหิต หมอผีบุญทิ้ง เป็นที่รู้จักกันในนามของจอมขมังเวท ผู้ใช้คุณไสยและมนต์ดำ เขามีชื่อเสียงในทางชั่วร้ายจากการหลอกลวงชาวบ้าน และการสะสมพลังอำนาจที่ผิดธรรมชาติ เขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้ครอบครองสมบัติและพลังอำนาจจากพญานาคมานานแล้ว แต่ยังไม่เคยมีโอกาสเหมาะสม คืนนี้หมอผีบุญทิ้งกำลังทำพิธีบางอย่าง ดวงตาของเขามองลอดผ่านลูกแก้ววิเศษที่เปล่งประกายสีเขียวเรืองรอง ภาพที่ปรากฏในลูกแก้วนั้น คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ภาพของพญานาคราชอัคคีที่ปรากฏกายในร่างนาคเพื่อช่วยชาวบ้านจากโจรป่า และการที่เขากลับกลายเป็นมนุษย์ต่อหน้าสายตาของหญิงสาวชาวบ้านนามว่าคำแก้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อในที่สุดก็ปรากฏตัวออกมาเสียที หมอผีบุญทิ้ง หัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะที่แหบพร่าฟังดูน่าขนลุก พญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ กล้าดียังไงถึงมาหลงรักมนุษย์ธรรมดาเช่นนี้ นี่แหละคือจุดอ่อนของแก หมอผีบุญทิ้งได้ยินข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพญานาคกับมนุษย์มาตั้งแต่แรกเริ่ม แต่ข่าวลือเหล่านั้นยังไม่ชัดเจนพอที่จะให้เขากล้าลงมือ จนกระทั่งคืนนี้ที่เขาใช้มนต์วิชาตรวจดู และเห็นเหตุการณ์ด้วยตาของตนเองอย่างชัดเจน เขารู้ทันทีว่านี่คือโอกาสทองที่เขาเฝ้ารอมานานแสนนาน สมบัติแห่งบาดาล พลังแห่งพญานาค ข้าจะได้ครอบครองมันแล้ว ความโลภฉายชัดในดวงตาของหมอผีบุญทิ้ง เขามองเห็นหนทางที่จะใช้คำแก้วเป็นเหยื่อล่อพญานาคราชอัคคีให้มาติดกับดัก มนุษย์ผู้นั้นนางดูท่าจะเป็นที่โปรดปรานของพญานาคราชเสียด้วย หมอผีบุญทิ้งใช้ความคิดชั่วครู่ ถ้าอย่างนั้นการจับนางมาเป็นตัวประกัน ย่อมทำให้พญานาคราชต้องออกมาแสดงตัว และข้าก็จะสามารถช่วงชิงพลังอำนาจและสมบัติของมันมาเป็นของข้าได้ เขาเริ่มวางแผนการอย่างละเอียด เขาต้องการให้การจับตัวคำแก้วเป็นไปอย่างเงียบเชียบและรวดเร็วที่สุด เพื่อไม่ให้พญานาคราชไหวตัวทัน เขาจะต้องสร้างกับดักที่แข็งแกร่งพอที่จะรั้งพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ไว้ชั่วคราว เพื่อที่เขาจะได้ช่วงชิงโอกาสทองในการครอบครองสิ่งที่ปรารถนา หมอผีบุญทิ้งหยิบกริชอาคมเล่มหนึ่งขึ้นมา ปลายกริชทอประกายดำมืด เขาวางแผนที่จะใช้มนต์ดำและของอาถรรพ์ที่รวบรวมมาทั้งชีวิต เพื่อสร้างกับดักที่ไม่มีวันรอดพ้นได้ เขาจะล่อให้คำแก้วเข้ามาติดกับ และใช้เธอเป็นเครื่องมือในการบังคับพญานาคราชอัคคีให้ออกมาเผชิญหน้า เตรียมตัวรับความพินาศได้เลย ทั้งเจ้ามนุษย์และเจ้าพญานาค เสียงหัวเราะอันชั่วร้ายของหมอผีบุญทิ้ง ดังก้องไปทั่วป่า ราวกับเป็นเสียงแจ้งเตือนภัยร้ายที่กำลังจะมาเยือน ในขณะที่คำแก้วกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับความรักที่เพิ่งเริ่มต้น และอัคคีกำลังเผชิญหน้ากับความขัดแย้งภายในอาณาจักรของตน พวกเขาทั้งคู่ต่างไม่รู้เลยว่า ภัยร้ายจากโลกมนุษย์ที่มุ่งหวังจะทำลายทุกสิ่งกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที และคำแก้วกำลังจะกลายเป็นเป้าหมายหลักของการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวนี้